ว้าวเสน่ห์จันแดงนะคะ กระถางใหญ่มากใบเขาเยอะมากๆเลยนะคะกำลังเจริญเติบโตดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ ว้าวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้หน่อใหม่เพิ่มแล้วนะคะ แต่ปัญหาที่ตามมานั่นก็คือนี่เลยนะคะ ขอบใบเหลืองค่ะ คุณผู้ชมเจอปัญหานี้ไหม แก้ยังไง ติดตามรับชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะพบกันอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีสาระดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับ เสน่ห์จันทร์ค่ะ คุณผู้ชมอยู่ที่บ้านปลูกเสน่ห์จันทร์กันบ้างไหมคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ที่น่าหามาเลี้ยงอีกต้นหนึ่งนะคะ มีหลายหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ มีทั้งเสน่ห์จันทร์แดง เสน่ห์จันทร์นาค เสน่ห์โกเมนนะคะ เสน่ห์จันทร์เขียว เสน่ห์จันทร์ป่าโอ้มีมากกว่านี้อีกนะคะ มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ เคยสงสัยไหมว่าเราปลูกไปนานๆนะคะทำไมมันมีขอบเหลืองๆอะค่ะ ไม่ใช่ไหมนะคะ แต่เหลืองค่ะคุณผู้ชมเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ แล้วแก้ไขยังไงคะแม่จิ๋มนะคะ มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามแม่จิ๋มนะแล้ววันนี้แหละนะคะ เราจะมาเฉลยคำตอบกันนะคะ ว่าเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ไขยังไงนะคะ ให้เขาหายจากขอบใบเหลืองๆค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมพร้อมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาสาเหตุกันว่าเสน่ห์จันแดงเป็นอะไรนะคะ ขอบทำไมถึงเหลือง แล้วแก้ไขยังไงจะกลับมาเหมือนเดิมไหมสวยเหมือนเดิมไหมไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ท่านไหนนะคะ ประสบปัญหานี้กันบ้างไหมนั่นคือขอบใบเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ไหมนะคะคุณผู้ชมแต่มันเป็นสีเหลืองค่ะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมคิดว่าเกิดจากอะไรคะ มีสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เขาใบเหลืองแบบนี้นะคะ นี่เริ่มเป็นเยอะแล้วนะคะ สาเหตุเกิดจากตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือมีต้นใหม่หน่อใหม่นะคะ แยกออกมา เขาก็ต้องการอาหารมากขึ้น ซึ่งในดินนะคะ อาหารไม่เพียงพอค่ะ ต่อการเลี้ยงหลายๆต้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เรามาแก้ไขปัญหานี้ด้วยกันนะคะ ก็คือมาเพิ่มสารอาหารบำรุงต้นให้เพียงพอนั่นเองนะคะ มาดูกระถางนี้บ้าง ตอนแรกสวยงามมากนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะ ที่จะขอบใบเหลืองเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ ขอบใบไหม้กับใบเหลืองนี่ต่างกันนะคะ เห็นไหมคะ เพราะอะไรเห็นไหมคะ เขาเริ่มที่จะมีลูกแล้วค่ะนี่ มีหน่อใหม่นะคะ งอกออกมา ก็เลยอาหารไม่พอ มาดูกระถางนี้นะคะ นี้เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ เขียวงามทั้งมันเงาเลยเห็นไหมคะ ต่างกันมากๆ เขาไม่มีลูก <laughs> ยังแบบว่ายังไม่ไม่แตกนะคะ นี่ยังเด็กอยู่ อาหารเพียงพออยู่ค่ะ ใบเขาก็เลยใหญ่แล้วก็เงางามแบบนี้นะคะ แม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาบำรุงด้วยสูตรนี้นะคะบำรุงใบกันแบบง่ายๆเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะ ง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชมเรามาทำน้ำหมักสูตรเร่งด่วนนะคะบำรุงรากบำรุงใบเร่งการเจริญเติบโตนะคะ โดยเฉพาะพืชที่ขาดสารอาหารอาหารไม่ครบนะคะ ด้วยนี้เลยค่ะ ปุ๋ยคอกมูลวัวค่ะ มีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองนะคะ เอ็น พี เค นะคะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมค่ะ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดเลยค่ะ คุณผู้ชม ถ้าไม่มีตัวนี้นะคะ ใบรากนะคะ ต้นเขาก็จะไม่โตนั่นเองค่ะ มีทั้งอาหารรองนะคะ ก็มี แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม ธาตุเหล็ก สังกะสี โบรอนนะคะนี่ ทั้งหลักทั้งเสริมเลยนะคะดีมากๆนะคะ ใช้ตัวเดียวนี้คุ้มเลยนะคะสำหรับพืชที่ต้องการบำรุงใบค่ะ วิธีการทำก็ เทลงไปนะคะหนึ่งถ้วยสำหรับคุณผู้ชมที่มีพืชใช้น้อยๆนะ ถ้าทำเยอะเป็นถังๆเลยก็ได้นะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ ให้ท่วมเลยค่ะ คนจ้า คนให้ปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ จมลงไปเลย ยิ่งหมักไว้นานยิ่งดีค่ะ ประสิทธิภาพยิ่งสูงนะคะ แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการใช้ด่วนนะคะ สองวันใช้ได้ค่ะ แล้วก็หมักไว้สักสองวันนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้ ลดความร้อนของของปุ๋ยคอกนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เลย เขาอาจจะร้อนนะคะ พอร้อนมากๆนี่พืชของเรายิ่งจะใบเหลืองนะคะ คนเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมหมักไว้เลย หาฝานะคะ ปิดไว้ไม่ให้พวกยุงหรือว่าหนอนแมลงต่างๆ เข้าไปไข่นะคะ ยุงก็ไปไข่ ก็จะเป็นยุงลายนะคะ ก็เป็นอันตรายต่อเราด้วยนะคะ ถ้าเป็นพวกแมลงนะคะ ก็จะเป็นหนอนค่ะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นต้องหาฝาปิด หมักไว้ค่ะ สักสองวันค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ หมักไว้หนึ่งเดือนนะคะ ประสิทธิภาพจะสูงแล้วก็ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูที่หมักไว้แล้วนะคะ ไปดูอัตราการใช้ด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นน้ำหมักที่แม่จิ๋มหมักไว้แล้วนะคะ นานมากนะคะ เกินหนึ่งเดือนอีกนะคะ สีเขาจะเข้มแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็กรองนะคะ เฉพาะน้ำแบบนี้ค่ะไปใช้นะคะ แม่จิ๋มหมักไว้จนกลิ่นมันหายเหม็นนะคะ คุณผู้ชม ถ้าเลยหนึ่งเดือนไปแล้วกลิ่นเขาจะน้อยลงนะคะ อัตราการใช้ก็เตรียมน้ำใส่ถังเลยนะคะ ห้า ลิตรนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ หนึ่งแก้วนะคะ สองร้อยมลค่ะ ถ้าน้ำ สิบ ลิตรก็เพิ่มปริมาณไปนะคะ สูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ คุณผู้ชมเพิ่มหรือว่าลดได้ตามความเหมาะสมนะคะ แต่ว่าอย่าใช้เข้มข้นมากเกินไปนะ ยิ่งจะทำให้พืชใบเหลืองนะคะ อาจถึงตายได้ค่ะ เพราะว่าเขาเค็มมากนั่นเองนะคะ ต้องเริ่มจากการใช้น้อยๆก่อนค่ะ ขอบเหลืองนะคะ อย่าปล่อยให้เอ่อเป็นเยอะนะคะ ไม่งั้นเขาจะลามไปทั้งใบเลยนะ เพราะว่าเขาสารอาหารไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะเขามีลูก นี่ค่ะ มีหน่อใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยโหยิ่งกินอาหารเยอะมากๆเลยนะคะ อาหารในดินจะหมดเร็วมาก เพราะฉะนั้นบำรุงด้วยสูตรนี้เลยนะคะ ตักราดเลยนะคะนี่ เพิ่มสารอาหารให้เยอะหน่อยนะคะ มากระถางนี้บ้าง โอ้นี่ลูกเขายิ่งโตค่ะ คุณผู้ชมยิ่งโตยิ่งกินอาหารเยอะนะคะ เพราะนั้นลดเลย แก้วสองแก้วลดไปเลยค่ะ กระถางนี้นะคะ ใบเงางามดีมากๆเลยนะคะ อาหารยังเพียงพออยู่นะคะ ไม่มีขอบเหลืองเลยเห็นไหมคะ ยังเขียวอยู่ทุกใบค่ะ เพราะว่าเขายังไม่มีลูกนั่นเองนะคะ เวลาเราให้อาหารไปอาหารก็ยังเพียงพออยู่ เพิ่มสารอาหารด้วยค่ะ คุณผู้ชมอย่าปล่อยให้ผิวดินแห้งนะคะ ถ้าผิวดินแห้งเนาะ ต้นเขาก็จะโทรมแล้วก็จะเหี่ยวใบเขาก็จะไม่สดนะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เริ่มเป็นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขานี่มีหน่อแล้วนะคะ นี่จะเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวป่านะคะ เห็นไหมคะ พอมีหน่อใหม่มาปุ๊บนะ ใบเขาเริ่มเหลืองทันที พอดีแม่จิ๋มยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเห็นไหมกระถางเขาเล็กมากแต่ต้นเขาใหญ่ อาหารก็เลยไม่เพียงพอนะคะ ลดเลยค่ะ ถ้ากระถางเล็กๆแบบนี้คุณผู้ชมควรที่จะเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะคะ เพิ่มดินนิดนึงค่ะ นี่เดี๋ยวแม่จิ๋มก็ได้จัดการนะคะเนี่ย <laughs> เพราะว่ากระถางเล็กมาก ถ้าคุณผู้ชมไม่เพิ่มสารอาหารให้เขานะคะ ต้นแม่ก็จะโทรมลงไปเรื่อยๆนะคะ ใบก็จะยิ่งเหลืองค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นรีบจัดการเลยนะคะ เพิ่มสารอาหารให้หรือว่าเพิ่มดินให้เขานะคะ แล้วถ้าไม่มีปุ๋ยน้ำหมักมูลวัวล่ะคะ แม่จิ๋มใช้อะไรแทนได้นะคะ คุณผู้ชมมีสูตรไหนใช้ได้เลยที่เร่งการเจริญเติบโตนะคะ เพิ่มสารอาหารให้อย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มูลไส้เดือน ปุ๋ยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ใช้ได้หมดค่ะคุณผู้ชม อย่าปล่อยไว้นานนะคะ ต้นแม่ของเขาก็จะโทรมไปเรื่อยๆนะคะ ใบก็จะเหลืองค่ะ ไม่งามแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าต้นลูกเขาจะแย่งอาหารนั่นเองนะคะ ถ้ามีดอกคุณผู้ชมควรเด็ดดอกทิ้งบ้างนะคะ เวลามีดอกเนี่ย ต้นเขาก็จะโทรมเหมือนกันค่ะ โอ้กระถางใหญ่มากเลยนะคะนี่เสน่ห์จันแดงค่ะเสน่ห์จันแดงกับโกเมนเขาจะต่างกันตรงที่ใบด้วยนะคะแล้วก็ก้านด้วยนะ ก้านเขาสีแดงเข้มอ่อนต่างกันนะคะตรงใบนะคะถ้าเป็นเสน่ห์จันแดงใบเขาจะเรียวยาวแบบนี้ค่ะถ้าเป็นโกเมนนะคะใบเขาจะออกป้อมๆอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะอ้วนๆนะคะ มองผิวเผินก็จะคล้ายๆกันเลย แต่ถ้ามองดีๆเขาก็จะแตกต่างนะคะ แตกต่างตรงไหนมาดูกันง่ายๆนะคะ ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมดูตรงสะดือเขานะคะ อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมน นี้เสน่ห์จันแดงค่ะคุณผู้ชมดูสะดือเขาตรงนี้ค่ะจะเป็นแดงๆแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว วี จะกว้างมากเลยนะคะเห็นไหมคะ โกเมนจะแคบค่ะ เท่านี้ก็ดูออกแล้วนะคะว่าต่างกันอุ้ยใบนี้ยิ่งเห็นชัดเลยนะคะนี่นะคะแทบที่จะติดกันเลยค่ะเนี่ยตรงหูเขาเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็น จันแดงนะคะเห็นไหมคะห่างเยอะเลยนะคะนี่สังเกตง่ายๆนะคะถ้าดูรวมๆไปโอ้โหคล้ายกันมากตอนแรกก็งงเหมือนกันค่ะ <laughs> เสน่ห์จันทร์โกเมนแม่จิ๋มก็กระถางใหญ่มากนะคะโตเร็วมากๆเลยนะคะเขาไม่ชอบแสงแดดมากนะสามารถเลี้ยง ในร่มในตัวอาคารได้นะคะในห้องแอร์อย่างนี้ค่ะได้นะคะ แต่ว่าให้เขาโดนแดดอ่อนๆบ้างนะคะใบของเขาก็จะเขียวงามค่ะบำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะรู้ถึงสาเหตุแล้วนะคะว่าเกิดจากอะไรนะคะรีบบำรุงนะคะไม่เช่นนั้นใบเขาจะเหลืองทั้งใบเลยไม่ใช่เฉพาะขอบแล้วนะคะแล้วก็จะโทรมค่ะใบไม่สดใสไม่เขียวแบบมันเงานะคะคุณผู้ชมก็จะไม่เป็นกอสวยๆนะคะโตช้าอีกต่างหากนะคะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ